โดยเลขานุการเจ้าคณะเขตบางกอกใหญ่ พระครูวิบูลย์กิจจา วัดใหม่
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดเจ้ามูลนะคะ ซอยจรัญซอย8นะคะ วันนี้มาในงานของท่านพระครูสมุห์สมหมาย วรธัมโมนะคะ วันนี้ท่านจะได้พัดยศเป็นท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดเจ้ามูลนะคะ ซอยจรัญสนิทวงศ์ซอย8ค่ะ เรามาแสดงความยินดีกับท่านนะคะ
ครับ มีน้ำไหวผู้ใหญ่
Sabbe pūrentu saṅkappā.
Bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ namāmi.
Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato Arahato sammāsambuddhassa.
ลำดับต่อไป
โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้พระครูสมุห์สมหมาย ฉายา วรธัมโม อายุ 47 พรรษา 27 วิทยฐานะ นักธรรมเอก ประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์ พุทธศาสตรบัณฑิต สังกัดวัดเจ้ามูล แขวงวัดท่าพระ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจ้ามูล เป็นผู้มีคุณสมบัติตามความในข้อ 6 และข้อ 26 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเจ้ามูล แขวงวัดท่าพระ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร มีอำนาจและหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับการแต่งตั้งแล้วนี้ ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง มติ ประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้ง ณ วันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2517 พระพรหมวชิรวิมลมุนี เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
Jayanto
หกตัวได้ไหมคะ ไม่โลภเลย โลภจังเลย ท่านบอก
อยู่วัดรั้วเหล็ก
รั้วเหล็ก
วัดดงมูลเหล็ก
รั้วเหล็ก
วัดดงเลย
อยู่ติดสะพานพุทธ
โอ้ ติดสะพานพุทธ วัดประยูร โอ้ วัดประยูร เขามาจัดโรงทานนะคะ ก็มีของที่เขามาวางนะคะ มีดอกไม้เพื่อที่จะไปไหว้พระอาจารย์นะคะ อันนี้คุณรัตนานะคะ ต้นนี้เป็นของคุณรัตนา รัตนานะคะ ทำกะเพราหมูสับ ขนมจีนน้ำยานะคะ อันนี้ของคุณรัตนานะคะ ค่ะ วันนี้มีอะไรบ้างคะคุณรัตนา ค่ะ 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 โหวันนี้มีหลายอย่างนะคะ มาช่วยงานบุญ ค่ะ อนุโมทนาด้วยนะคะพี่ อันนี้ก็เป็นข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ มีของคาวแล้วก็ต้องมีของหวานนะคะ อันนี้คุณพี่แกกำลังจัดนะคะ ก็มีหลายอย่างนะ มีข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ นี่มาหยิบทานได้เลยนะคะ งานพัดยศของ ท่านพระครูสมุห์สมหมายนะคะ ซึ่งได้รับตำแหน่งเป็นท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ต้มน้ำวุ้นค่ะ
ค่ะ
ข้าวต้มน้ำวุ้นทำมาอยู่ที่วัดสามพระยานะคะ ชุมชนวัดสามพระยาเขาทำ
ค่ะ น่าทาน ค่ะ น่าทานมากเลย ใช่ค่ะ เป็นแบบว่าเป็นขนมหวานโบราณนะ ค่ะ อร่อยทุกอย่างค่ะ ค่ะ ก็มีไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเขาก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวเป็นเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะ อันนี้เขาหมดแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเราก็ทานไปแล้ว เพราะงานใกล้จะจบแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ อร่อยนะคะ พี่อมรา
จ้า อร่อยค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาด้วยนะคะ พี่อมรานะคะ แกมาออกข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ แล้วก็มีขนมจีนนะ หมดแล้วค่ะ ตอนนี้หมดแล้ว
หันหน้าหากล้องหน่อยครับหันหน้าหากล้องกันหน่อย
พระครู สมหมายวรธรรมโมท่านเป็นตาธรรมิกที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งใจสนทนาเจรจาก็ถือว่า เป็นพระพบตรท่านจำแม่นเลยว่าใครนเรศ ดวงใจของ พระนเรศวร
ไม่แย่งกันนะครับไม่แย่งกันนะครับเข้าช้าๆนะครับ ช้าๆนะครับช้าๆนะครับ ทานเมื่อกี้ทานเล็ก ทานตรงนี้เลย
ขอให้ทุกท่าน ที่ได้แสดงมุทิตาสักการะแล้ว เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ โชคดีมีชัยทั้งไปและกลับให้โชคดีอร่อยทรัพย์ทั้งกลับและก็ทั้งไป ในโอกาสหน้า ทางวัดเจ้ามูลซึ่งมีพระครูสมุห์สมหมายวรธัมโมเจ้าวาด เป็นต้นเป็นประธาน โยมส้มชื่อส้ม แล้วก็ได้ร่มสีส้มด้วย เป็นร่มได้เป็นไม้กระเท้าได้ นะใช้ทำยันทราได้ นะให้โยมทั้งหลายเกิดความร่มเย็นและก็เป็นสุข นะ
ค่ะวันนี้ก็จบพิธีแล้วนะคะ
มาแสดงความยินดี
สำหรับงานวันนี้นะคะ
ในโอกาสนี้เนี่ยถ่ายรูป
ซึ่งพระอาจารย์
ไม่ว่าจะรูปเดี่ยวรูปหมู่
ท่านพระครูสมุห์สมหมายแห่งวัดเจ้ามูลนะคะ
ออร่า
ได้รับพัดยศนะคะ
รังสี
ได้เป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดเจ้ามูลนะคะ
แห่งความปลื้มความปีติปีติแปลว่าความอิ่มใจ
ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะ เราก็
ไปถ่ายใน
มายินดีกับท่าน
บรรยากาศอื่นขณะอื่นเนี่ย
ในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม
ความปีติมัน ไม่เหมือนในขณะนี้ ท่านทั้งหลาย
2567 นะคะ
ปีติความอิ่มเอิบใจ
สำหรับท่านพระครูสมุห์สมหมาย
ไม่เจ็บ
จรัญสนิทวงศ์ซอย 8 นะคะ
ไม่ค่อยปวด ว่าแรงของปีติใหญ่ก็มาจากวัดท่าพระวัดมูลบ้าง วันนี้มา แสดงมุทิตาสักการะก็คือแสดงความยินดีเมื่อผู้อื่นยินดีเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งในพรหมวิหารธรรมหมายวรธรรมโมเจ้าวาด เป็นต้นเป็นประธานมีการมีงานครั้งใดก็เรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน อีก ในวาระต่อไปแสดงมุทิตาสักการะ ในโอกาสต่อไป ตอนนี้แต่งตั้งเจ้าวาดแล้วในวาระต่อไปจะได้เป็นพระครูสัญญาบัตรก็ อย่าลืมโยมมาร่วมงานแสดงมุทิตาสักการะกันนะ อันเนี้ยที่ยกมาในจุลกรรมยุคธรรมสูตรท่านกล่าวไว้ชัดเจนนะ วาสนาดีต่อการกรุณามีความเอื้อเฟื้อสงสาร มุทิตาแสดงความยินดีเมื่อผู้อื่นยินดีและอุเบกขา ความวางเฉยไม่ ดีใจไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติ บางทีบางคนบางท่านก็มีแบบนี้ คือวางเฉย ค่อยๆเดินคุณแม่ สาธุค่อยๆเดินที่จัดไว้ก็ดื่มกันอีก วันนี้ทำบุญร่วมชาติวัดวาโมกขำ พระครูสมหมายอายุเท่าไหร่ตอนนี้ ฮะ 47 47
เอาอะไรค่ะเอาอะไรค่ะ
การตั้งเจ้าวาดเนี่ยเราเห็นว่าตั้งกันง่ายๆจริงๆไม่ง่าย
เดี๋ยวก็ให้ถ่ายด้วยรูปนึง
วัดเจ้ามูลผ่านมานี่เรียบร้อยเป็นด้วยความเรียบร้อย ก็อำนาจบารมีของ
คณะแม่ชี มันสูงเกินไหม
สูง
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเอาออกจากนี้
เรียนเชิญเจริญพรเข้ามาแล้วก่อน
สวนพฤกษศาสตร์ เท่าไหร่ฮะ
อนุญาต
มะกอกอะไร
อาราธนา
อ๋อ
พระพุทธเจ้า